เรื่องของคนทำดีไง ที่ต้องชื่นชม แล้วคลิปนี้ไม่รู้ว่าน้องบิวได้เห็นคุณผู้ชมได้เห็นหรือยังคลิปที่ น้องนักเรียนที่นนทบุรีเห็นพระเนี่ยเหมือนท่านนั่งรถวีลแชร์มาเป็นรถวีลแชร์ไฟฟ้า
เออ
แล้วเสียหลักตกลงไปในคลอง
ฮะ
เออคลิปนี้เห็นแล้วแบบตกใจมากแล้วจังหวะที่น้องเขาลงไปช่วยแต่ว่าก่อนอื่นไปดูคลิปจังหวะที่ตกคลองก่อนไหม
อ๋ออ๋อค่ะ
จังหวะที่วีลแชร์ตกคลองไปดูภาพหน่อยฮะ
อุ้ย
เห็นไหมจังหวะที่เหมือนรถวีลแชร์ไหลแล้ว
ลายโอ้
ทำไมจู่ๆพระวิชัยท่านพุ่งตกคลองแบบนั้นนะบิว นี่แล้ว
อ๋อมันเป็นอุบัติเหตุไงพี่เจตเสียหลักอะไรอย่างเงี้ย
กลิ้งลงไปเลย เอาเหรอ
ใช่ค่ะก็เป็นภาพนาทีชีวิตขณะที่พระวิชัยอายุห้าสิบเจ็ดปีบังคับรถวีลแชร์ไฟฟ้า
อืม
มาตามถนนเลียบคลองมาส่งค่ะอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี
อืม
หลังจากที่ตระเวนไปบิณฑบาตมา
อืมอืมอืม
จากญาติโยมเสร็จแล้วเนี่ยกำลังจะมุ่งหน้ากลับวัดมาส่งนะคะ
เนี่ยจู่ๆก็แบบ
ก็คือเป็นวีลแชร์ไฟฟ้าไฟฟ้าไงพี่เจต
ไม่รู้ว่าเสียการ
เอ๊ะ
บังคับหรือว่ายังไงเนาะจู่ๆเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ท่าน
ใช่ใช่
แล้วจังหวะที่ท่านลงไปเนี่ยกลิ้งเลยนะปุ๊บ
มอพอชิดไหลทางเสียหลัก
เออ
เสียหลักนะคะตกคลองไปทั้งคนแล้วก็ทั้งรถวีลแชร์เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าโรงเรียนวัดมาส่งมิตรภาพที่ห้าสิบห้า
ตกทั้งคนเลย อื
เพราะดีจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยคือจังหวะนั้นเราจะเห็นว่ามีพลเมืองดีมีนักเรียนห้าคน
ม อ่าอ่าอ่า
อยู่ละแวกนั้นทันทีที่ได้ยินเสียงแบบตะโกนอ่ะขอความช่วยเหลืออยู่ตอนนั้นไม่รอช้าเด็กๆน่ารักมากวิ่งเข้าไปช่วยเหลือนำตัวพระวิชัยขึ้นมาจากน้ำได้อย่างปลอดภัยฟังเสียงน้องๆเล่าให้ฟังกันหน่อยค่ะ
ครับ
ทำเวรอยู่ครับอ่าตัวกระเป๋าอยู่
เวทอยู่ อ๋อตอนนั้นได้ยินอะไร
ได้ยินมีผู้ ตะโกนว่า ว่าพระตกน้ำครับ
เหรอ
ครับ
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ได้ยินก็วิ่งวิ่งออกไปเลยครับผมเห็นไปเห็นพระนั่งเอ้ยนอนตกน้ำอยู่ครับผม
แล้วทำไงแล้วทำไง
ตกพร้อม ก็รีบลงไปพยายามลงไปช่วย มี มีใช่ครับ ผู้ใหญ่ใจดีลงช่วยครับผม
หมออยู่ข้างหน้ามีคนหนึ่งแล้ว
ครับ ใช่ครับผม
เราก็ต่อต่อตัวกันไป
ใช่ครับ
เอาขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วหลังจากขึ้นมาแล้วเข็นไปไหน
ก็เห็นไปวัดครับ
แล้วไปทำอะไรอีก
อ่าโอ้ดีจัง
เห็นยัง อันนี้โฉมหน้าฮี
ฮีโร่
ฮีโร่ที่ไม่ต้องมีพลังพิเศษ
อืม
แล้วน้องเขายืนกันห้าคนพอดีพี่ให้เลยเนี่ยเป็นห้ามนุษย์ไฟฟ้าเลย
อะไร ก็
เกิดทันไหมเนี่ย
ไม่ทัน
อะไรไม่เคยไม่ทันหนังสมัยสมัยก่อนเหรอ
ไม่ทัน
ห้ามนุษย์ไฟฟ้าแปลงร่างได้นะเนี่ยห้าคนเนี้ย
เอารอยกให้เป็นนี่เลยเลยไหม
นะ ถูกต้องน้องเขาแปลงร่างแล้วก็ลงไปช่วยพระท่านเห็นไหม
อ๋อ อุ้ยสุดยอด
สุดยอด
คือถ้าเป็นพ่อแม่หรือเป็นคนในครอบครัวนี่คือภูมิใจภูมิใจเนาะ
อืม ถูกต้องถูกต้อง
ลูกหลานแบบมีจิตใจที่ดีเอ่
ใช
อนะคะต้องชื่นชมเลยทีมข่าวก็ไปที่โรงเรียนวัดมาส่งมิตรภาพที่ห้าสิบห้าหลังจากที่ทราบข่าวว่านักเรียนที่ช่วยพระวิชัยเนี่ย
ครับ
น้องๆเขาเรียนอยู่ที่นี่ไงก็บุกไปถึงโรงเรียนก็ได้เจอกับผู้อำนวยการโรงเรียนนะเอ้ยท่านก็ชื่นชมลูกศิษย์ใหญ่เลยแล้วก็พลเมืองดีที่มีน้ำใจช่วยเหลือชีวิตผู้อื่นเห็นปุ๊บไม่รอช้าเข้าชาร์จเลยช่วยเลย
อื ม ครับ อ่า อ่า ดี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 
สุดยอดอยากจะให้สังคมเนาะมีเรื่องดีๆแบบนี้เยอะๆเนาะเพราะทุกวันนี้เราเห็นข่าวแต่ละข่าวว่ามีแต่ข่าวลบๆข่าวค้นข้างข่าวยาเสพติดอะไรเต็มไปหมดเจอข่าวที่แบบดีๆกับสังคมแบบเนี้ยมันก็ดีต่อใจไง
ใช่ ใช่แต่ว่าฝากหน่อยเวลาน้องลงไปช่วยเอาตัวเองปลอดภัยก่อนเนาะ
อืม อ๋อ
เออเอาปลอดภัยหน่อยเพราะว่ากลัวว่าลงไปแบบมันจะเคราะห์ซ้ำกรรมซัด
ใช่ใช่ใช่ อ๋อ
เออเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออชื่นชมนะจ๊ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ